สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับมาวันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของแรงโน้มถ่วงนะครับ ทดสอบวัตถุชิ้นหนึ่งนะครับ บนโลกและดาวเคราะห์ E นะครับ ซึ่งมีขนาดของแรงโน้มถ่วงมากเป็น 6 เท่าของโลกนะครับ ก็สมมติว่าโลกเป็น G ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ 6G เลย ซึ่ง ชั่งน้ำหนักของดาวของวัตถุบนพื้นผิวดาวเคราะห์ทั้ง 2 ดวงนะครับ ก็ของโลกเป็น 60 นิวตันใช่ไหมครับ ถ้าของ x ของดาวเคราะห์ A เป็น x x ก็คือ 6 เท่าเลยนะครับ ก็ 60 คูณ 6 เลยนะครับ ก็เท่ากับ 360 นิวตันเลย แต่ว่าสิ่งที่ เหมือนกันของดาวทั้งสองคือมวลนะครับ ถ้ามวลของบนโลกคือ 6 กิโลนะครับ มวลของดาวเคราะห์ A ก็ต้อง 6 กิโลนะครับ แต่ว่าน้ำหนัก 360 นิวตันนะครับ เพราะว่าค่า g มันเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนเวลาที่ใช้นะครับ เรามาพิจารณาสูตร s เท่ากับ ut บวก1 2 gt กำลัง2นะครับ กรณีที่ปล่อยนะครับ u เป็น0ใช่ไหมครับ ก็จะเหลือเฉพาะพจน์ข้างหลัง s นี่คือกลายเป็นความสูงนะครับ เราลองย้ายดูนะครับว่า ย้าย1ส่วน2 g ไปหารนะครับ เราจะได้ t ยกกำลัง2นะครับ ดังนั้นคือ ถ้าค่า g นะครับ มีค่ามากนะครับ ค่า t จะน้อยนะครับ ดังนั้น ค่า g ของดาวเคราะห์ A มากกว่านะครับ แสดงว่าค่า t เวลาที่ใช้ตกนะครับ ก็จะมีเวลาที่น้อยนั้นคือตกได้เร็วนั่นเองนะครับ ดังนั้น t 2จะต้องน้อยกว่านะครับ เพราะว่ามีค่า g ที่มากกว่า เวลาที่อยู่ในอากาศก็น้อยกว่า คือตกเร็วกว่านั่นเองนะครับ คือตอบข้อ 5 นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ